ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ยายลินก็สิมาเว้าเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างให้พี่น้องฟัง ถึงชีวิตในต่างแดนในบางส่วน ว่าอยู่จั่งใดอยู่ในสถานะใด เฮาจั่งค่อยสิได้บ้านรัฐบาลอยู่เนาะค่ะเนาะยายลินก็สินำความรู้ที่ยายลินมีประสบการณ์ที่พบเจอและคลุกคลีอยู่มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เทื่อว่าอาจจะบ่ได้ถูกต้องทุกอย่างเสียทั้งหมดก็ด้วยจากว่าแต่ละประเทศแต่ละหม้องแต่ละบ่อนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะบ้านที่พี่น้องเห็น หลังสี หลังคาเก่าๆแดงๆที่พี่น้องเห็นอยู่นั้น นั่นก็คือบ้านรัฐบาลบ้านหลวงแฟลตหลวงนะคะที่ <laughs> หลากหลายครอบครัว อาศัย อยู่นำกัน ชั้นเทิงชั้นล่าง ก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดบุคคลเหล่านี้เพิ่นจั่งค่อยได้มีโอกาสได้อยู่บ้านรัฐบาลได้อยู่แฟลตรัฐบาล เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิได้มีค่าเช่ายายลินก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ ช่วงนี้สิเป็นช่วงน้ำลด ก็สิเห็นเรือค้างเติ่งเคิ้งอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ สถานที่แห่งนี้อยู่บ่ไกลจากบ้านยายลินค่ะ บ้านที่ยายลินเฮ็ดให้เบิ่งนั่น ก็สิอยู่ด้านหลัง ที่ยายลินอยู่นะคะสิเป็นซอยสุดท้ายที่ยายลินอยู่ เฮ็ดจั่งใดคนเหล่านี้เพิ่นจั่งค่อยได้ มาอยู่บ้านรัฐเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นั่นก็มีเทิงบ้านรัฐแหน่เทิงบ้านส่วนตัว ค่ะพี่น้องคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับ <laughs> สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องป้องปายลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนเสียงแจ๋วๆยายลินมาอีกแล้วค่ะตะกี้ยายลินลืมสวัสดี <laughs> อย่าถืออย่าซายายลินเด้อค่ะเด้อบ้าๆบอๆสามมื้อดีสี่มื้อป่วงเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็สิมาเว้าเรื่องราวของ ทำอย่างไรเราถึงจะได้บ้านรัฐบาลอยู่เนาะค่ะเนาะในกรณีผู้เพิ่น ที่ ได้บ้านอยู่แล้ว เฮ็ดจั่งใดวะติ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ขอบ้านรัฐได้บ้านหลวงได้ จะต้องเป็นบุคคลที่ หนึ่งตกงานค่ะพี่น้องคะตกงานแน่ ครอบครัวแตกแยกแน่อย่างเช่นครอบครัวมีลูกน้อยนำกันนี่ ไปกันบ่ได้ แตกแยกสานโมกันนี่ เพิ่นก็สิ ไปอยู่ บ้านพักฉุกเฉินหม้องยายลินเฮ็ดงานค่ะพี่น้องคะ บ้านพักฉุกเฉินที่นั่น ก็บ่ได้เชิงว่าฉุกเฉินดอกพี่น้องแต่ยายลินเอิ้นว่าบ้านพักฉุกเฉินเพราะว่า จะเป็นสถานที่ที่ คนไร้บ้านได้ไปพักพิงอาศัยกับหลวง ก่อนที่หลวงสิได้หาแฟลต หาบ้าน หาหม่องให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเป็นสัดเป็นส่วนเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นเด็กน้อยคนหนุ่มคนสาวที่บ่สามารถอยู่ร่วมครัวเรือนกับพ่อกับแม่ได้ เขาก็ออกไปขอแฟลตรัฐบาลอยู่ ซึ่งการที่จะไปขอแฟลตรัฐบาลอยู่ก็บ่ได้ง่ายค่ะพี่น้องค่ะ ต้องรอคอยคิวหลายๆอย่าง แล้วบัดทีนี้การที่จะขอพื้นที่รัฐบาลอยู่ บ่ได้อยู่ฟรีๆเด้พี่น้อง เมื่อเขาให้แล้วคุณก็ต้องออกหางานทำ แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือ ค่าเช่าแฟลตรัฐบาลจะถูกค่ะพี่น้องคะ ในกรณีเจ้ามีลูกน้อย หรือว่าถ้าเจ้าเป็นซิงเกิลนะคะเนาะ ซิงเกิลเพอร์ซันนี่กะสิคิดค่าตามสัดส่วนค่ะพี่น้องคะ แต่ทุกคนจะต้องหางานทำนะคะ บ่แม่นว่าได้บ้านหลวงแล้ว ได้แฟลตหลวงแล้ว เจ้าสินั่งอยู่นอนกินเด้พี่น้อง บ่แม่นค่ะ เจ้าก็ต้องออกหางานเฮ็ด สิได้น้อยได้หลายก็ต้องคอยรีพอร์ตให้รัฐได้รับทราบความเคลื่อนไหวว่า เจ้าหางานได้หรือยัง งานได้จักชั่วโมง เฮาสิต้องคอยรีพอร์ตความเคลื่อนไหวของเฮาต่างๆ ให้รัฐบาลได้รับรู้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในกรณีของลูกเล็กเด็กแดงสำหรับผู้มีลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ สมมุติว่ามีลูกสาวลูกชายน้อยๆ อย่างละคนจั่งซี้ หลวงก็สิหาบ้านสามห้องนอนให้เจ้าอยู่ เพราะว่าหยังว่าติ เด็กหญิงกับเด็กชายจะต้องได้มีห้องนอนเป็นสัดส่วนของใครของมัน เพิ่นถ้าเป็นลูกชายสองคนจั่งซี้ เพิ่นสิให้เด็กน้อยนอนรวมกันได้อยู่พี่น้อง นอนห้องเดียวกันได้ค่ะพี่น้อง ใส่เตียงสองอัน แต่ถ้าคุณมีลูกสาวลูกชาย หลวงก็สิหาบ้านสามห้องนอนให้เจ้าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งถ้าเพิ่นได้อยู่บ้านหลังใดแล้วนี่นะคะ เพิ่นก็สิอยู่จนกว่าลูกเพิ่นสิใหญ่ฮอด 18 19 ปีพุ้นเด้พี่น้อง อยู่ไปเรื่อยๆ แล้วบัดนี้ค่าเช่าของสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวจะเอามาจากไหน ในเมื่อเจ้าเลี้ยงลูก ในกรณีของคนผู้มีลูกน้อย เพิ่นเอารายได้มาจากใดมาจ่ายให้รัฐบาล รัฐบาลก็หักภาษีจากผู้มีรายได้ จั่งยายลินเฮ็ดงาน จั่งหลายๆ คนที่เฮ็ดงานเต็มที่นี่ล่ะค่ะ ภาษีเฮาบางส่วนที่เฮาทำงานได้ ที่ถูกหักไป เพิ่นก็เอาไปซ่อย เพิ่นก็เจียดไปซ่อยให้ ผู้ตกงาน ผู้อยู่ในสถานะที่บ่ได้มีการมีงานเฮ็ดอย่างเต็มที่ เพิ่นก็หักไปซ่อยเหลือคนเหล่านี้ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้ถ้าในกรณีลูกน้อยๆ นี่แฮ่งสิสำบายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสามารถเคลมได้หลายๆ อย่าง บ่ว่าสิเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอันนั้นอันนี้ แล้วก็หลวงก็ยังมีค่าเลี้ยงดูให้เด็กน้อย ผู้หนึ่งก็ผู้ละ 80 กว่าปอนด์ ถ้าตีเป็นเงินไทยเฮาตอนนี้ บาทละ 1 ปอนด์แลกได้ 42 บาทเนาะค่ะเนาะ ก็ไล่เบิ่ง ยายลินตกเลขค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตกเดือนละ 3,000 กว่าๆ ได้อยู่ดอก ตามค่าเงินบาทขึ้นลงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเด็กเหล่านี้จะได้เงินเลี้ยงดูจากรัฐบาลเป็นรายเดือน จนกว่าเขาสิ 18 19 ปีพุ้นเด้พี่น้องค่ะ ก็เอาเป็นว่าหลวงเพิ่นก็เลี้ยงซ่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในกรณีเหล่านี้เป็นหยังคนฝรั่งหรือว่าคนเอเชียบางส่วนที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เพิ่นถึงมีโอกาสได้แฟลตรัฐบาล ได้บ้านรัฐบาลอยู่เนาะค่ะเนาะ ในกรณีของครอบครัวบางครอบครัวบ่ทันได้แฟลต บ่ทันได้บ้านรัฐบาล อาจสิไปเช่าเอกชนอยู่ รัฐบาลเพิ่นก็สิซ่อยค่าเช่าครึ่งหนึ่ง ตามความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาสิต้องร้องเรียน เรียกร้องไป แล้วเพิ่นก็สิพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเพิ่นสิซ่อยเฮาได้น้อยหลายส่ำใด นี่คือโอกาสดีของคนที่อยู่ต่างประเทศในบางส่วนที่เพิ่นได้บ้านรัฐบาลนะคะ คนอาจสิถามว่าเป็นหยังยายลินคือบ่ได้บ้านรัฐบาลนำเพิ่น ก็เพราะว่าช่วงที่ยายลินมีเรื่องหย่ากับสามี เฮามีพื้นที่อยู่เป็นของเฮาเองอยู่แล้ว แล้วยายลิน Morning. <laughs> I'm talk to myself. <laughs> โดยความที่ว่ายายลินก็มีเงินฮองถงจากการหย่าร้างพี่น้อง แล้วก็ลูกสาวยายลินก็ใหญ่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งยายลินก็มีงานเฮ็ด ก็เลยบ่ได้มีจุดที่สิได้ตรงนี้จากหลวงค่ะพี่น้องค่ะ การที่เราจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากหลวงเนี่ย อู้ เป็นอีหยังที่ยากเด้พี่น้อง สำหรับยายลิน เป็นยอมไป ถ้าเฮาไป เฮาต้องบ่มีอีหยังเด้พี่น้อง เราจะต้องไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งเงินฝากในบัญชีนะพี่น้องนะ ค่ะ เพิ่นจั่งสิซ่อยเฮา เพิ่นซ่อยเฮาก็อยู่ในกรณีที่เฮาเนี่ยอยู่ในจุดที่แย่ที่สุด ถ้าเฮายังพอมีพอซ่อยเหลือเจ้าของได้ เพิ่นบ่ซ่อยเฮาดอกพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่ซ่อยเฮาค่ะ นี่คือเหตุผลที่ยายลิน <laughs> สู้เช่าบ้านรัฐบาลอยู่ เอ้ย เช่าบ้านเอกชนอยู่ ก็ด้วยความที่ว่ายายลินบ่สามารถที่สิขอบ้านรัฐอยู่ได้ค่ะพี่น้องคะ ถ้ากรณีลูกเฮาใหญ่แล้วนี่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิให้เฮาง่ายๆเด้พี่น้อง เพิ่นสิเอาบ้านหรือว่าเอาแฟลตนั่นไปให้ผู้ที่มีลูกน้อย เอาเว้าง่ายๆ ผู้ที่อยู่ในสถานะที่แย่กว่าเฮา เพิ่นสิเลือกซอยบุคคลเหล่านั้นก่อนซั้นเด้พี่น้อง ค่ะ ฝรั่งผู้จั่งหนึ่ง เพิ่นก็เจตนามีลูกหลายๆคน เพื่อที่สิได้บ้านสี่ห้องนอนห้าห้องนอนให้ครบกับเด็กน้อยที่เพิ่นมี แล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง เพราะว่าลูกหลายคนเพิ่นก็เลี้ยงตั้งแต่ลูก แล้วเพิ่นก็เคลมกินกับรัฐบาลเอา ถามว่าดีบ่ มันก็สิดีสำหรับเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ถามว่าดีบ่ มันก็ดีสำหรับเพิ่นนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปอยู่ในจุดนั้น ยายลินก็เว้าหลายบ่ได้ เพราะว่าเว้าออกไปมันคือเฮาไปเหยียดเพิ่น มันคือเฮาไปดูถูกเพิ่น เพิ่นเลือกที่สิมีลูกเพื่อที่สิเอาลูกมาเป็นอาวุธ เคลมเงินรัฐกิน อันนั้นก็มี อันนี้ก็หมู่ฝรั่งเป็นผู้เว้าค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ทีนี้การที่เฮาสิได้บ้านหลวงบ้านหยัง ได้ความช่วยเหลือจากหลวงนี่ ค่ะ มันก็ต้องตกอยู่ในสถานะที่แย่อีหลีพี่น้อง แย่อีหลี เพิ่นจั่งค่อยสิซอยเฮา ยายลินก็พอซอยเหลือตัวเองได้ค่ะ ยายลินก็เลยบ่ได้รับโอกาสตรงจุดนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ลูกยายลินก็ใหญ่แล้ว ทำมาหากินซอยแม่ได้แล้ว จากเงินที่น้องพิมพ์เคยได้รับเดือนละ 80 กว่าปอนด์ เขาก็ส่งจดหมายมาบอกว่าสิได้เซาให้ เพราะว่าน้องพิมพ์ก็อายุ 18 19 แล้วเนาะค่ะเนาะ เขาก็แจ้งมาแล้วว่าเขาสิเซาให้ นี่คือการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ ว่าความช่วยเหลือต่างๆ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้บ้านหลวงบ้านรัฐ สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับหลายๆคนที่เข้าไปอยู่ในตึกที่ยายลินทำงาน ก็มาแตกต่างสถานะกันเนาะค่ะเนาะ บ้านแตกสาแหรกขาด อิหยังจั่งซี้ หรือว่าเป็นขอทานเป็นหยังจั่งซี้ เพิ่นก็ หลวงเพิ่นสิให้ความดูแลซอยเหลือเบิดทุกอย่างเด้พี่น้อง ยังบ่มีงานเฮ็ดเพิ่นก็พยุงจ่ายหักจากภาษีของเฮานี่ล่ะ ภาษีรายได้ของเฮานี่ล่ะ ไปจุนเจือเลี้ยงดูคนเหล่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มีกฎบังคับอยู่ให้คนเหล่านี้เพิ่นได้หางานทำ ได้จักชั่วโมงก็ยังดี อย่างน้อยก็บ่ได้นั่งกินนอนกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายลินอยู่ในจุดนี้ ยายลินถูกฝรั่งหลายๆคน ฝรั่งผู้หญิงดูถูกเด้อพี่น้อง ดูถูกอีหยังว่าติ เพิ่นดูถูกว่า แผ่นดินอังกฤษน่ะก็น้อยๆหนึ่ง พวกเธอน่ะหลั่งไหลมาอยู่ประเทศฉันน่ะ อยู่เพื่อเรียกร้องสิทธิ์จากรัฐบาลของฉันให้เลี้ยงดูพวกเธอแม่นบ่ ว่าซั่น ว่าให้ยายลินนั่นแหม เพิ่นบ่ได้ว่าให้ยายลินผู้เดียวดอกค่ะ เพิ่นเหมารวมว่าคนต่างชาติก็คือคนที่บ่ได้เกิดอยู่ประเทศอังกฤษนี่ล่ะ เขามาอาศัยอยู่แผ่นดินของเขาเพื่อหวังที่สิมาขอให้รัฐบาลซอยโน่นนี่นั่น ยายลินก็เลย เพิ่นบ่รู้ว่ายายลินนั่นเฮ็ดงานอยู่กับอันของรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็เลยตอกหน้าหงายไปว่า ห่วย เจ้าอย่ามาหาว่าคนเอเชียหรือว่าคนต่างประเทศนี่มาหม่นแผ่นดินเจ้าอยู่เด้อ ผู้เพิ่นหม่นก็สิแม่นอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนเฮ็ดงานเด้อค่ะ ทุกคนเฮ็ดงานเสียภาษี เจ้าเคลมกินอยู่ซุมื้อนี้ก็มาจากภาษีรายได้จากการทำงานของพวกฉัน แล้วก็หลายๆคนในประเทศอังกฤษเด้ ดอกว่า คันเธอสิเหมารวมว่าคนเอเชียหรือว่าคนอื่นๆ มาสร้างปัญหาให้ประเทศอังกฤษ มาขอแหย่อยู่ มาขอเบียดเบียนพวกเจ้านั่น เจ้าเบิ่งติล่ะ คนประเทศเจ้าน่ะ มีแต่คนขี้คร้าน งานก็บ่เฮ็ด มีแต่นั่งกินนอนกิน เอาเปรียบเทียบใส่กับคนเอเชีย หรือว่าคนทางอื่นที่เพิ่นมาอยู่นี่ ต่างคนต่างปากกัดตีนถีบ ดิ้นรนเพื่อที่สิเอาตัวรอดเด้ บ่ได้มานั่งให้รัฐบ้านเจ้าเลี้ยงดูเด้ เอาเปรียบใส่กันเบิ่งแม้ คันบ่เชื่อ ยายลินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นละเงียบกริบแหมพี่น้อง ค่ะ คันเฮาตอกคืนเพิ่นก็บ่กล้ายุ่งกับเฮาดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาความเป็นจริงเว้าค่ะพี่น้องคะ ส่วนใหญ่แล้วผู้ขี้คร้านก็หลายเนาะค่ะเนาะ คนบ้านเฮาเพิ่นก็บ่ค่อยมีคนขี้คร้านดอก สาวเอ๋ย สาวไทยที่มาอยู่นี่ ต่างก็ดิ้นรนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ ถีบเจ้าของหมดทั้งนั้น น้อยนักน้อยหนาที่เพิ่นสิได้ลงไปอยู่จุดนั้น ถ้าเพิ่นต้องลงไปอยู่ในจุดที่แย่ที่สุด จนรัฐบาลเอื้อมมือเข้ามาซอย นั่นก็เป็นการดี เพราะว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ กว่าเพิ่นสิได้บ้านได้ซองอยู่ก็สถานะมาแตกต่างกัน เหตุการณ์แตกต่างกันไปค่ะ ค่ะ ยายลินก็เอามาเว้าให้ฟังถึงอยู่จั่งใดจั่งสิได้บ้านหลวง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้แฟลตรัฐบาลอยู่ ค่ะ การที่เพิ่นได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลต่างๆ นี่ เป็นโอกาสที่ดีดีเด้พี่น้อง ซึ่งยายลินคิดว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีนะคะ รัฐบาลทางต่างประเทศนี่เพิ่นให้ความคุ้มครอง ให้สิทธิเด็กและสตรีมาก่อนนะคะ ดังนั้นแล้วแม่ฮ้างนางหม้าย แม่ซิงเกิลหลายๆ ท่านทั่วประเทศส่วนใหญ่แล้วสิได้รับการดูแลจัดหาที่อยู่ให้เป็นสัดส่วนให้เด็กแล้วก็แม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับผู้ใดที่เพิ่นมีโอกาสได้ บ้านรัฐหรือว่าแฟลตรัฐแฟลตหลวงเนาะค่ะเนาะ ถามว่าห้องใหญ่บ่ บ้านใหญ่บ่ ก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าครอบครัวใหญ่แหน่ รัฐก็หาให้หลายห้องนอน ถ้าครอบครัวน้อยก็สองสามห้องนอนค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนคนโสดทั่วไปเพิ่นก็สิให้อยู่แฟลตห้องเดียว ซึ่งค่อนข้างสิแคบ ยายลินเคยได้ไปทำความสะอาดแฟลตนั้นๆ แล้ว รู้สึกว่าแคบในสายตาของยายลินนะคะ ก็เหมือนห้องเช่าเล็กๆ ห้องหนึ่ง แต่ว่าในต่างประเทศจั่งซี้ นั่นคือดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้องคะ ส่วนบุคคลเหล่านั้น เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด หาไป อยากไปจั่งใด ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นสิหางานเฮ็ดได้มากน้อยแค่ใด ดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองได้แค่ใดเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็กินเงินหลวง กินเงินรัฐตลอดชีพจั่งซี้ก็มีค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ บุคคลเหล่านี้ล่ะค่ะ ผู้ที่เพิ่นได้อยู่บ้านรัฐ แฟลตรัฐบาลนี่ล่ะ บุคคลเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วในเมื่อทางหน้าอยู่ไปหลายปีแล้ว เพิ่นมีโอกาสซื้อบ้านหรือซื้อแฟลตต่อจากรัฐบาลอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ซึ่งอย่างเช่น รัฐบาล 60 ของเพิ่น 40 ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสิอยู่จักปี แล้วเจ้ามีเงินวางมัดจำกับเพิ่นส่ำใดเนาะค่ะเนาะ นี่คือโอกาสที่บุคคลเหล่านั้นสามารถซื้อบ้านต่อจากรัฐบาล อย่างเช่น ถ้าพ่อแม่เพิ่นได้บ้านรัฐอยู่ตั้งแต่ทีแรก อยู่ไปเป็น 10 ปี 20 ปี เพิ่นมีโอกาสได้ซื้อ เพิ่นก็ซื้อ บ้านหลังนั้นก็สิตกทอดมาหาลูกหาเต้าในเมื่อทางหน้าค่ะพี่น้องคะ บุคคลเหล่านี้เพิ่นมีโอกาสดีๆ ที่สิได้ซื้อบ้านต่อจากหลวงจากรัฐ หรือว่าแฟลตของรัฐบาล ตามที่ยายลินได้กล่าวไปให้ฟังนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าผู้ใดที่เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านหลวงบ้านรัฐแต่ทีแรก เพิ่นมีโอกาสได้ทำมาหากิน หรือว่าซื้อบ้านเอาเองโดยที่บ่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลจั่งซี้ ก็มีหลายค่ะพี่น้องคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เช่าอยู่ ซื้อเอง หรือว่าส่วนใหญ่ก็ซื้อต่อจากรัฐ ตามนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ข้อมูลดีๆ เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือช่วงหมู่บ้าน ฝั่งทางขวามือของยายลินนี่สิเป็นบ้านส่วนตัวนะคะ ถ้าซื้อขายก็ โอ้ หลายสิบล้านพี่น้องคะ ถ้าเป็นฝั่งทางนี้ก็ยังมีแฟลตของรัฐปะปนอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายลินก็เลยเอามาให้เบิ่งเป็นบางส่วนค่ะ เรื่องราวก็มีมาให้รับฟังรับชมความรู้นิดๆ หน่อยๆ กับการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนให้พี่ให้น้องได้ฟัง ไปยาวๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เทื่อว่าท่อนใดอันใดเว้าบ่ค่อยถูกค่อยต้องทั้งหมด ถ้าหากว่าผู้ใดอยู่ประเทศอังกฤษนี่ มีความรู้ดีๆ อันใดที่มากกว่าที่ยายลินรู้ก็มาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำ ให้พี่ให้น้องเฮาได้อ่านได้รู้ไปนำกันแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ คลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องค่ะ ยายลินก็สิขออนุญาตบาคำจบไปซะก่อน พ้อกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย